เตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอึ้ง ในปี สองพันห้า ผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากคาสิโนที่เธอไปเป็นประจำ และสิ่งที่ตำรวจพบจากกล้องวงจรปิด กลับยิ่งทำให้คำถามพอกพูนกว่าคำตอบ นี่ไม่ใช่แค่คดีคนหายธรรมดา แต่เป็นการไขปริศนาที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยเงื่อนงำ ที่จะพาคุณดำดิ่งไปในเบื้องลึกของความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน พยานหลักฐานที่ชวนให้ขนลุก และการค้นพบที่ใช้เวลากว่า สิบ ปี เพื่อเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ เรื่องราวการหายตัวไปและการเสียชีวิตของ Christie Wilson จะทำให้คุณแทบหยุดหายใจ และจะพาคุณติดตามทุกย่างก้าวของการสืบสวน ที่จะพลิกผันจนคุณไม่คาดคิด และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ความรุนแรงและรายละเอียดที่อาจกระทบกระเทือนต่อจิตใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ในปี สองพันห้า มีผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งได้ไปที่คาสิโน ซึ่งเป็นที่ที่เธอไปอยู่บ่อยๆ แต่ในวันนั้นเธอไม่ได้กลับบ้าน แฟนหนุ่มของเธอตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก เนื่องจากทั้งคู่เคยมีประวัติความรุนแรงในครอบครัว พอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสถานประกอบการนั้น แทนที่จะเจอคำตอบ พวกเขากลับมีคำถามเพิ่มขึ้น วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีการหายตัวไปและการเสียชีวิตของ Christie Wilson หรือว่าคริสตี้ ลิน วิลสัน เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โชคไม่ดีที่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับวัยเด็กและวัยรุ่นของเธอมากนัก ที่รู้ก็คือในสมัยเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัย เธอเก่งวิชาที่เกี่ยวกับตัวเลขมาโดยตลอด คริสตี้อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงและพ่อเลี้ยง คือเดบบี้กับแพทริกบอยด์ และน้องสาวที่ชื่อว่าสเตซี่ เธอพักอยู่ที่เมืองลินคอล์น รัฐแคลิฟอร์เนีย พอเป็นผู้ใหญ่ เธอชอบเล่นไพ่แบล็กแจ็คมาก และความสามารถทางคณิตศาสตร์ของเธอก็ทำให้เธอนั้นเล่นเก่ง ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ในปี สองพันห้า ตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ขณะที่กำลังเล่นเกมอยู่ในคาสิโน คริสตี้ได้พบกับเซลล์ขายรถที่ชื่อว่าแดนนี่บาเลนโด วัย สามสิบเอ็ด ปี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และในปีเดียวกันนั้น คริสตี้ก็ย้ายออกจากบ้านไปอยู่กับแฟนใหม่ อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นก็มีปัญหา พ่อเลี้ยงของคริสตี้เล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอไปเยี่ยมแม่ และเขาสังเกตเห็นรอยฟกช้ำบนตัวของเธอ หลังจากที่เธอไปแล้ว เขาก็พูดเรื่องนี้กับภรรยา ซึ่งเธอก็ยืนยันว่า เธอเองก็สังเกตเห็นรอยพวกนั้นเหมือนกัน ในเดือนกันยายนของปีเดียวกัน แดนนี่และคริสตี้ทะเลาะกันอย่างหนักที่บ้าน ทั้งคู่ตะโกนเสียงดังมากจนเพื่อนบ้านต้องโทรเรียกตำรวจ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ทั้งแดนนี่และคริสตี้ต่างก็ได้รับบาดเจ็บ ไม่รู้ว่าบาดเจ็บแค่ไหน แต่ไม่มีใครอยากแจ้งความเอาผิดอีกฝ่าย มาถึงในวันที่คริสตี้หายตัวไป มันเป็นคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ ตุลาคม คริสตี้ไปที่ Thunder Valley Casino ในลินคอล์น ส่วนแดนนี่ไปกินข้าวกับครอบครัว เวลาที่เธอไปคาสิโน เธอมักจะกลับมาดึกดึกดื่นดื่น นั่นเป็นเหตุผลที่แดนนี่ไม่ค่อยกังวลเมื่อเขากลับถึงบ้าน ประมาณห้าทุ่มครึ่ง เขาไม่เจอเธอ และแดนนี่ก็เผลอหลับไป และเมื่อตื่นขึ้นมา เธอก็ยังคงไม่กลับบ้าน เขาโทรหาเธอ แต่โทรศัพท์มือถือของเธอนั้นปิดเครื่อง การที่พวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มั่นคง ทำให้เขาพูดว่า อ่า เดี๋ยวเธอก็มา โทรศัพท์มือถือก็คงจะแบตหมด หรือไม่ก็คงเล่นเกมทั้งคืนแล้วก็กลับไปที่บ้านเพื่อน พูดง่ายๆก็คือว่า เขาไม่ได้คิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันศุกร์นั้น เขาก็ไปทำงาน แต่ถึงอย่างนั้น ตลอดวันเขาก็พยายามโทรหาแฟนสาว แต่ก็โทรไม่ติด พอเขากลับถึงบ้านตอนเย็น คริสตี้ก็ยังคงไม่กลับมา ทุกอย่างยังคงวางอยู่ที่เดิม ในตอนนี้สัญญาณเตือนควรจะดังขึ้นแล้วว่าต้องทำอะไรสักอย่าง หรือว่าคุณไม่เห็นด้วย แต่โชคไม่ดีที่แดนนี่นั้นตัดสินใจที่จะรอ ในเหตุการณ์นี้บางทีเขาอาจจะอยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน วันเสาร์ที่หก เขาก็ไปทำงานอีก พอเขากลับถึงบ้านตอนเย็นคริสตี้นั้นก็ยังไม่กลับบ้าน เขาจึงตัดสินใจไปที่คาสิโน และพอไปถึง เขาก็เจอรถของแฟนสาว เขาเดินสำรวจในคาสิโนแต่ก็ไม่พบเธอ เขาคุยกับพนักงานและขอให้พวกเขาตรวจสอบ ว่าบัตรสมาชิกของเธอยังใช้งานอยู่ไหม และเธอเล่นอยู่ตรงจุดไหน พนักงานไม่สามารถให้ข้อมูลนี้กับเขาได้ ตอนนั้นแหละ คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่เขาเห็นเธอครั้งสุดท้าย แดนนี่ก็เลยโทรเรียกตำรวจมาที่คาสิโน
For her.
A quarter after ten on Wednesday. It's now been twenty-four hours since I talked to you last, and I'm Worried sick about you. Please call me. If you're okay, call me. If you're not okay, call me. Let me know what's going on.
พอมาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจก็ตรวจสอบรถทั้งข้างในและข้างนอก แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ จากนั้นพวกเขาก็ไปที่อพาร์ตเมนต์กับแดนนี่ และเขาก็อนุญาตให้เข้าไปตรวจค้นได้ เขาส่งคอมพิวเตอร์ของเธอให้ตำรวจดูว่าเจออะไรบ้าง ในอพาร์ตเมนต์ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือว่าหลักฐานใดๆ ที่บ่งชี้ว่าเธอต้องการที่จะเลิกกับเขา หรือว่าหนีไป เอกสารส่วนตัวและยาเกือบทั้งหมดที่เธอกำลังใช้อยู่ก็ยังอยู่ที่นั่น เมื่อดูโทรศัพท์มือถือของแดนนี่ ก็พบว่าเขาโทรหาเธอไปแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้ง ในช่วงเวลาที่เขาได้โทรแจ้งความว่าเธอหายตัวไป เมื่อคุยกับเพื่อนบ้านของทั้งคู่ รายละเอียดความสัมพันธ์ที่มีปัญหาของพวกเขาก็ถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมด พ่อเลี้ยงถึงกับบอกว่าเขาไม่ชอบแดนนี่เลย และอยากให้ตำรวจตรวจดูทุกอย่างอย่างระมัดระวังและรอบคอบ เขามีความรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับลูกเลี้ยงของเขามาโดยตลอด ไม่นาน แดนนี่ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ตำรวจวิเคราะห์กล้องวงจรปิดของคาสิโน ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ามีกล้องหลายร้อยตัว ทั้งในและนอกอาคาร คาสิโนมักจะมีกล้องเยอะอยู่แล้ว เพราะสถานประกอบการแบบนี้โดยเฉพาะโต๊ะเกมและตู้สล็อต จำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด แดนนี่ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่มีแรงจูงใจที่จะทำร้ายคริสตี้ แต่เขาก็มีข้อแก้ต่างในบางส่วน แดนนี่กินข้าวเย็นที่บ้านพ่อและแม่ในคืนนั้น จากนั้นก็ไปเจอเพื่อนที่ต่อมา เพื่อนคนนั้นก็มาส่งเขาตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง เขาไม่มีข้อแก้ต่างสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าของวันที่ห้า เพราะว่าเขาให้การว่าเขาเข้านอนโดยที่เชื่อว่าแฟนสาวน่าจะกลับถึงบ้านดึก ข้อมูลนี้ถูกเก็บเอาไว้ จนกว่าตำรวจจะสามารถระบุตัวคริสตี้บนกล้องคาสิโนได้ ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด คริสตี้ถูกระบุตัวตนบนกล้องของคาสิโน และพนักงานสอบสวนก็สามารถจัดลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกได้บางส่วน เธอถูกเห็นว่ากำลังจะออกไป และลำดับเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีแฟนหนุ่มของเธออยู่ในช่วงเวลาใดๆเลย ในเวลาหนึ่งทุ่ม คริสตี้มาถึงคาสิโน เป็นเวลาหลายชั่วโมงที่เธอถูกเห็นที่โต๊ะ ตอนที่เธอกำลังเล่นแบล็กแจ็ค พวกเขาสังเกตเห็นว่าข้างๆเธอมีผู้ชายผมเข้มอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กับเธอมากๆ และบางครั้งก็เห็นเขากอดไหล่ของคริสตี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังสังเกตเห็นด้วยว่าเมื่อเวลาในค่ำคืนนั้นผ่านไป พฤติกรรมของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มมึนเมา คริสตี้มักจะไม่ดื่มมาก เพราะว่าเธอต้องมีสมาธิกับการเล่นเกมของเธอ ซึ่งมันต้องใช้หัว ตอนที่เธอนั้นชนะ เธอจะยิ้มและหัวเราะอย่างมีความสุข แต่เมื่อเธอแพ้ เธอนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป พยานกล่าวว่าเธอแพ้มากจนเริ่มใช้เงินที่ยืมมาจากชายคนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคงแพ้อย่างต่อเนื่อง และพฤติกรรมของเธอนั้นก็เริ่มก้าวร้าว พนักงานตักเตือนเธอว่าเธอจะต้องออกจากที่นี่ หากเธอยังไม่เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ และในตอนนั้นชายคนนั้นก็บอกเธอว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย เพราะว่าเธอนั้นอยู่กับเขา เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ให้เอง หลังจากการที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด และดูบันทึกภาพไปหลายชั่วโมง ก็พบว่าคริสตี้ออกไปกับชายคนนี้ในเวลาประมาณตีหนึ่ง พวกเขาเดินผ่านลานจอดรถ และเห็นได้ว่าระหว่างทาง เขาพยายามที่จะโอบเอวของเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธ พวกเขาเดินไปที่รถของชายคนนั้น ซึ่งจอดอยู่ไกลออกไปจากมุมกล้อง ภาพบันทึกช่วงเวลาที่ไฟหน้ารถของเขากระพริบ ซึ่งต่อมาได้รับการยืนยันว่าเป็นสัญญาณไฟฟ้าจากรถ เพื่อบอกว่ากำลังปลดล็อก หลังจาก สามนาทีสี่สิบเอ็ด วินาที ไฟหน้ารถก็เปิดขึ้น และรถก็ขับออกไปจากที่เกิดเหตุ เมื่อรถผ่านประตูคาสิโน จะเห็นได้ว่าคนขับนั้นอยู่คนเดียว ตำรวจต้องการคุยกับชายคนนี้ พวกเขาแกะรอยการเคลื่อนไหวของเขาในคาสิโน และระบุตัวตนเขาได้อย่างง่ายดาย จากตู้สล็อตที่เขาใช้บัตรสมาชิกของเขาประมาณ สิบ นาทีก่อนที่จะเริ่มเล่นไพ่ ชายคนนี้ชื่อว่ามาริโอ ฟลาวิโอ กาเซีย อายุ ห้าสิบสาม ปี เขาแต่งงานแล้ว มีลูกสองคน และเป็นผู้จัดการโครงการที่โรงพยาบาลในท้องถิ่น เมื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ตำรวจพบว่าเขามีประวัติการกระทำที่น่าสงสัย เขาเคยถูกจับในข้อหาลักพาตัวแฟนเก่า เขาทำร้ายเธอและขู่ที่จะยิงเธอ จริงๆแล้วเขาได้ลงมือยิงเธอไปแล้ว แต่ปืนนั้นไม่มีลูกกระสุน มันเป็นการกระทำที่ตั้งใจจะทำให้เธอกลัว เธอจึงแจ้งความเอาผิดเขา แต่เขาก็ถูกดำเนินคดีในฐานะผู้กระทำความผิดครั้งแรกเท่านั้น ต่อมาก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาอยู่ในรถกับแฟนสาวอีกคนที่ชื่อว่าลินเนตสมิธและแม่ของเธอ จู่ๆมาริโอก็เสียการควบคุมรถ และพวกเขาก็ขับลงไปในแม่น้ำ มีเพียงเขาเท่านั้นที่รอดชีวิตออกมา พยานบางคนให้การว่ารถขับปกติอยู่ริมถนน และจู่ๆก็เร่งความเร็วพุ่งลงไปในน้ำเอง ข้อเท็จจริงนี้ไม่ได้รับการสอบสวน และเหตุการณ์นี้ในตอนนั้น ตำรวจถือว่าเป็นอุบัติเหตุ ตอนนี้ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยคนที่สองแล้ว วันที่เก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่บ้านของเขา มาริโอตอบคำถามทั้งหมด และยืนยันว่าเขาอยู่ที่คาสิโนจริง เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคริสตี้ พวกเขาออกจากที่นั่นด้วยกัน แต่ในลานจอดรถ ต่างคนนั้นก็ต่างไป พวกเขาแค่คุยกัน และเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดใดๆกับเธอ สำหรับเขาแล้ว ตอนที่เขาขับรถกลับบ้าน เขาก็คิดว่าเธอคงจะไปที่รถของเธอ เขากล่าวเสริมว่าเขานอนหลับตลอดทั้งคืน และในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็ไปทำงานตามปกติเวลา เก้าโมงเช้า ระหว่างการพูดคุยนี้ ตำรวจสังเกตเห็นรอยขีดข่วนที่น่าสงสัยบนใบหน้าของเขา ตำรวจเชิญเขาไปที่สถานีตำรวจในวันรุ่งขึ้น เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คือการถ่ายรูปและตรวจร่างกายเขาอย่างละเอียด ภรรยาและลูกๆของเขาระบุว่ามาริโอนอนที่บ้านจริง แต่ไม่สามารถยืนยันเวลาที่เขามาถึงได้อย่างแน่นอน พนักงานสอบสวนได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานของเขา และพวกเขายืนยันว่ามาริโอนั้นมาสาย ในวันที่ห้าเขามีนัดประชุมตอนเก้าโมง แต่กลับมาถึงตอนสิบโมงครึ่ง นอกจากนี้ ทุกคนก็เห็นรอยขีดข่วนบนใบหน้าของเขา เมื่อเพื่อนร่วมงานถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาอธิบายว่ารอยนั้นเกิดจากการตัดแต่งต้นไม้ในสวนหลังบ้านของเขาเอง ซึ่งแปลกเพราะว่าเขาต้องตัดแต่งต้นไม้ระหว่างช่วงตีหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เห็นเขาออกจากคาสิโน กับตอนสิบโมงครึ่งที่เขามาทำงานสาย มันไม่ปกติที่ใครจะมาประชุมสายเพราะว่าทำสวนที่บ้านหรอก มาริโอปรากฏตัวที่สถานีตำรวจพร้อมกับทนายความของเขา เขาถ่ายรูปและมีการระบุชัดเจนว่าเขาไม่ได้ถูกจับกุมหรือว่าถูกกักขังใดๆ แต่ภายใต้เหตุการณ์นี้เขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย และกระบวนการนี้จะต้องดำเนินการต่อไป เนื่องจากมาริโอยังคงมีรอยแผลเป็น ตำรวจจึงเรียกผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ซึ่งเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินมาวิเคราะห์บาดแผล เธอชี้ให้เห็นว่าบาดแผลแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่รอยของคนที่ตกจากต้นไม้ แต่เป็นผลมาจากการต่อสู้ทางกายภาพ รอยแผลอยู่แค่ด้านซ้ายของเขาเท่านั้น ซึ่งสำคัญ เพราะว่าถ้าเหยื่อถนัดขวา เธออาจจะข่วนด้านซ้ายของเขาแรงขึ้นได้ และใช่ คริสตี้นั้นถนัดขวา ด้วยเบาะแสเหล่านี้ ตำรวจก็ได้ขอหมายค้นเพื่อตรวจสอบบ้านและรถของเขา เมื่อวิเคราะห์คอมพิวเตอร์ของเขา พบว่ามาริโอได้เข้าชมเว็บไซต์เกี่ยวกับพิษวิทยา หลักฐานทางนิติเวช อาวุธปืน และเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับยาที่ใช้ในการทำร้ายร่างกาย หลายสัปดาห์ก่อนที่คริสตี้นั้นจะหายตัวไป ในรถพบว่าทุกอย่างนั้นสะอาดมาก แต่พรมท้ายรถนั้นหายไป ซึ่งแปลกเพราะรถเพิ่งซื้อมาแค่ไม่กี่เดือน ตำรวจพบเส้นผมสองเส้นที่ท้ายรถ และตัวอย่างจากคราบเลือดเล็กน้อยที่ประตูหลังด้านซ้าย จากการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ก็ยืนยันว่าทั้งเส้นผมและตัวอย่างเลือดนั้นเป็นของคริสตี้ ดังนั้นแม้จะไม่มีศพ มาริโอก็ถูกจับและถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการหายตัวไปและการเสียชีวิตของคริสตี้วิลสัน อัยการได้ตั้งทฤษฎีว่ามาริโออาจจะพบกับคริสตี้ที่โต๊ะคาสิโนนั้น เขาอาจจะใส่ยาบางอย่างลงในเครื่องดื่มของเธอ ซึ่งอาจทำให้พฤติกรรมของเธอนั้นไม่เหมาะสมกับพนักงานในตอนนั้น หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ออกจากคาสิโน ขณะที่อยู่ในลานจอดรถ เขาก็ปลดล็อกรถ และอีกสามนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีต่อมา เขาน่าจะลงมือทำร้ายเธอ ในการป้องกันตัว คริสตี้ได้ทิ้งรอยไว้บนตัวของเขา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และเขาสยบเธอลงได้ อาจจะด้วยการทำร้ายร่างกาย หรือว่าการใช้สารเคมี จากนั้นเขาก็จับเธอใส่ท้ายรถ เพื่อที่จะออกจากคาสิโนโดยที่ไม่ก่อให้เกิดความสงสัยในภายหลัง เขาขับรถไปยังส่วนที่เปลี่ยวของเมือง และลงมือล่วงละเมิดทางเพศเธอ จากนั้นเขาก็ปลิดชีพเธอ และซ่อนร่างไว้ที่ใดที่หนึ่ง อัยการโต้แย้งว่านี่เป็นอาชญากรรมที่วางแผนไว้ล่วงหน้า เนื่องจากการใช้ยาเพื่อทำให้เหยื่อนั้นไร้ความสามารถและขาดสติ และยังสร้างโอกาสในการล่วงละเมิดทางเพศ พวกอัยการเชื่อว่าสถานการณ์จำลองนี้แหละคือเรื่องจริงของอาชญากรรมนี้ ซึ่งทำให้เธอนั้นเสียชีวิต ถึงแม้ว่าศพของเธอจะยังไม่ถูกพบในตอนนั้นก็ตาม การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นในปีถัดมาในเดือนกันยายนปี สองพันหก ครอบครัวเชื่อว่าในการพิจารณาคดีครั้งที่หนึ่งเขาอาจจะสารภาพผิด เนื่องจากข้อเสนอของอัยการที่จะลดโทษที่ขอ แต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องราวของเขาเลย ในเดือนมกราคมปี สองพันเจ็ด มาริโอถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาลักพาตัวและฆาตกรรมคริสตี้ และถูกตัดสินจำคุก ห้าสิบเก้า ปี ตอนนี้เขาถือว่ามีความผิด ครอบครัวเชื่อว่าเขาจะบอกได้ว่าร่างของคริสตี้นั้นอยู่ที่ไหน แต่เขากลับพูดว่า ผมคิดว่าในการพิจารณาคดีนี้ ผมควรจะขอความเมตตา ขอการให้อภัยและแสดงความเสียใจ อย่างไรก็ตาม ผมจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารคริสตี้วิลสัน ในระหว่างที่เขาอยู่ในคุก เขาก็ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ของเขา และคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ก็ถูกปฏิเสธอยู่เสมอ เดบบี้ แม่ของคริสตี้ ส่งจดหมายไปหาเขาเพื่อขอร้องให้เขาบอกว่าร่างของลูกสาวเธอนั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าความเจ็บปวดจากการที่เธอนั้นไม่อยู่ คือสิ่งที่เธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไป แต่มาริโอนั้นก็ไม่สนใจ คดีนี้ไม่เคยถูกปิด มันแค่กลายเป็นคดีที่ยังค้างคาเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สิบห้า ปีหลังจากการหายตัวไป ในปี สองพันสิบเก้า พนักงานสอบสวนชุดใหม่ ตัดสินใจวิเคราะห์คดีนี้อีกครั้ง และพบว่าคำให้การของลูกๆของผู้ต้องหานั้นคลุมเครือ ในปี สองพันสี่ พวกเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ และคำตอบหลายอย่างของพวกเขาคือ ไม่รู้ ไม่จำ ไม่ได้ ไม่เห็น ตำรวจจึงตัดสินใจให้สอบปากคำพวกเขาอีกครั้ง หนึ่งในนั้นกล่าวว่าเขาจำได้สิ่งหนึ่ง ในสัปดาห์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่บ้านของเขา และมาริโอไปไปมามาที่สถานีตำรวจ และต่อมาถูกจับกุม เขาเห็นพ่อของเขาขุดดินในสวนโดยรถแทรกเตอร์ ตอนที่แม่ของเขานั้นไม่อยู่บ้าน เขาจำวันเวลาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืน แต่เขาจำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพ่อของเขากับเครื่องจักรในช่วงสัปดาห์ที่มีปัญหาเหล่านั้นได้ดี ด้วยข้อมูลนี้สวนจึงถูกขุดค้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ในปีถัดมา โดยใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ที่ใช้เรดาร์เจาะพื้นดินที่มีระยะลึกมาก พวกเขากลับไปที่สวนหลังบ้านของครอบครัวและวิเคราะห์ดินนั้นอีกครั้ง ในบางจุดอุปกรณ์ตรวจพบซากอินทรีย์ซึ่งอาจจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์ แต่จำเป็นต้องมีการสอบสวน และในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ พนักงานสอบสวนก็พบร่างของคริสตี้วิลสันในที่สุด การชันสูตรพลิกศพในภายหลังเผยให้เห็นว่า คริสตี้มีมือและจมูกหัก แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอถูกฝังอยู่ในสวนหลังบ้านของคนที่ปฏิเสธความรับผิดชอบ ต่อการเสียชีวิตของเธอเป็นเวลาถึงหนึ่งทศวรรษครึ่ง เดบบี้กล่าวว่าเมื่อเธอได้รับข่าว มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอต้องการมาตลอด สิบห้า ปี มาริโอเสียชีวิตในคุก สี่ เดือนต่อมา ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ด้วยวัย หกสิบแปด ปี เนื่องจากปอดอักเสบที่รุนแรงขึ้นจากโควิด สิบเก้า และในปัจจุบันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแดนนี่เลย คริสตี้ถูกฝังอยู่ในสุสานแล้ว และครอบครัวก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะยังคงเจ็บปวดจากการที่เธอนั้นเสียชีวิต แต่ก็ยังรู้สึกดีกว่าที่ได้ปิดคดีของลูกสาว แอดมินและช่อง Redfile Podcast ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของคริสตี้ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องราวการเสียชีวิตของคริสตี้วิลสัน อย่าลืมพิมพ์วิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทางช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตาม เราขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ